วันนี้วันนี้มันมันไม่มีมันไม่มีแดด เมื่อวานนี้มีแดดนะแต่วันนี้ไม่มี มีฝนปรอยๆลงมาหน่อย ข้างทางที่เห็นเป็นดำๆอยู่นั่นเขากำลังกันเอิ้นบ้านเฮากับอ่า เขาไถไอ้ฮึดดินอยู่เนาะ เพื่อที่ทำทำการ เฮาก็บ่แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิปลูกอิหยังจ้ะ บรรยากาศเหมือนบ้านเราไหมสมายว่า โอ้ยไอ้หนู น่ารักจังเลยลูกเออกดติดตามเลิฟแปด thank you นะลูก สมายอยู่ นนทบุรีโอเคโอ้อยู่ไกลกันนะน่ะลูก แล้วเวลาไปหากันลำบากไหม ขอบใจนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ <laughs> ขอบใจคุณยายด้วยนะคะคุณยาย เดี๋ยวถึงบ้านก็ลงเลยค่ะวันนี้ ไม่ติดลมแน่ไม่ติดลม เพราะเหนื่อยมากเลยเมื่อคืนคุณยาย ร้องเพลงอยู่ตั้งตีสามไหมคุณยายเมื่อคืนนี้ เด็กแม่ ขอโทษเด้อบางทีแม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าขับรถอยู่เนาะ ต้นไม้ไม่เห็นมีใบเลยแม่ อ๋อ หน้าหนาวลูก หน้าหนาวไอ้ใบไม้ มันจะร่วงหมด มันจะเหลือเฉพาะเอ่อต้นที่เป็นแบบคล้ายๆกับว่า บ้านเราเรียกต้นคริสต์มาสเนาะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยน่ะ เมื่อกี้เห็นไหม ที่เขียวๆเมื่อกี้น่ะ นอกนั้นมันจะร่วงหมดลูก แต่มันไม่ตายนะ มันไม่ตาย พอถึง พอถึงเวลาหน้าร้อนมันมันจะผลิใบออกมา แล้วก็สวย ผลัดใบ หมดเลยเหรอ ใช่ใช่ลูก ไม่เหลือเลย ยิ้ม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  กดแล้ว กดแล้วงับ <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจลูกๆวันนี้